ทำนาย ทายทักดวงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม ถึงวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีกะซิงปีมะโรงธาตุไม้ วันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสองค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์กุล สมพงษ์กับคนเกิดปีขาน เกื้อกูลกับคนเกิดปีเถาะและคนปีมะแม แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเสง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เริ่มงานก่อสร้าง ซื้อเสื้อผ้าใหม่ ตั้งเตียงนอน ตั้งเตาไฟ หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล สีที่มีโชค สีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรเลี่ยง สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันอังคารที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสามค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ชวด สมพงษ์กับคนเกิดปีฉลู เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะโรงและคนปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเมีย ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร ทุบรื้อของเก่า ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการย้ายบ้านและการเดินทางไกล สีที่มีโชค สีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรเลี่ยง สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพุธที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมสี่ค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ฉลู สมพงษ์กับคนเกิดปีชวด เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะเสงและคนปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะแม ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง และห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยง บ่ายโมงถึงบ่ายสาม ในวันนี้เหมาะกับการปรับปรุงซ่อมแซม ทุบรื้อ หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่มีโชค สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยง สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมห้าค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์ขาน สมพงษ์กับคนเกิดปีกุล เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะเมียและคนปีจอ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีวอก ช่วงเวลาที่ดี สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยง บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน ปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการเดินทางไกล สีที่มีโชค สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่ควรเลี่ยง สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมหกค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์เถาะ สมพงษ์กับคนเกิดปีจอ เกื้อกูลกับคนเกิดปีมะแมและคนปีกุล แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีละกา ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เปิดร้าน เซ็นสัญญา ตั้งเตียงนอน ตั้งเจ้าที่ การปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาท สีที่มีโชค สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด สีที่ควรเลี่ยง สีครีม สีเทา สีแดงอิฐ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมเจ็ดค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์มะโรง สมพงษ์กับคนเกิดปีละกา เกื้อกูลกับคนเกิดปีชวดและคนปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีจอ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เจ็ดโมงถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สองทุ่มถึงสี่ทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการเก็บเงินทวงหนี้ การปรับปรุงซ่อมแซม การเปิดร้าน ตั้งเตียงนอน การเซ็นสัญญา หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทและการตั้งเตาไฟ สีที่มีโชค สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรเลี่ยง สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันแรมแปดค่ำเดือนแปด เป็นวันนักษัตริย์มะเสง สมพงษ์กับคนเกิดปีวอก เกื้อกูลกับคนเกิดปีฉลูและคนปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีกุล ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลา เก้าโมงเช้าถึงสิบเอ็ดโมง และห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยง สามทุ่มถึงห้าทุ่ม ในวันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เปิดร้าน ตั้งเจ้าที่ การปรับปรุงซ่อมแซม หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีที่มีโชค สีแดงอิฐ สีเทา สีครีม สีที่ควรหลีกเลี่ยง สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว